สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ย เราอยู่กันในซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 32 New Virus จากช่อง Monster Up นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ย ทางตากล้องของเราหรือว่าพี่คริโตะนะก็ถูกเจ้าหมออีกาจับฉีดเชื้อไวรัสซอมบี้เข้าสู่ร่างกายนะครับ แต่ก่อนที่พี่คริโตะจะกลายเป็นซอมบี้ไปเนี่ย ทางตัวละครลับนะครับก็ได้ปาดแป้งประตูมิติมาช่วยเหลือพี่คริโตะเอาไว้ได้ทันนะ แล้วจากนั้นเนี่ยทางพี่ตัวละครลับนะครับก็ได้เข้าต่อสู้กับเจ้าหมออีกาแบบ1ต่อ1นะแต่ดูเหมือนว่าเจ้าหมออีกาจะมีฝีมือที่เหนือกว่านะครับจนในที่สุดเนี่ยพี่ตัวละครลับก็พลาดท่านะถูกเจ้าหมออีกาเนี่ยใช้พลังอะไรบางอย่างดึงวิญญาณของพี่แกออกมาเว้ยและก่อนที่พี่แกจะตุยเย่ลงไปด้วยฝีมือของเจ้าหมออีกานะครับทางตากล้องหรือว่าพี่คริโตะเนี่ยก็ได้ถือขวานของพี่ตัวละครลับเข้ามาปาดแป้เจ้าหมออีกาแล้วช่วยเหลือพี่ตัวละครลับเอาไว้ได้ทันนะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่ตัวละครลับก็ได้เข้าประตูมิติแล้วหายไปนะครับโดยที่พี่แกเนี่ยได้ฝากขวานคู่ใจไว้กับพี่คริโตะนะแล้วจากนั้นเนี่ยทางด้านพี่คริโตะนะครับต้องเข้าต่อสู้กับเจ้าซอมบี้ Dark Speakerman นะซึ่งก็สู้ไม่ค่อยจะไหวนะครับเพราะว่าแขนของพี่แกขาดไปข้างหนึ่งใช่ไหมพอเป็นดังนั้นเนี่ยพี่คริโตะจึงได้ใส่เกียร์หมานะครับใช้ขวานปาดแป้นมิติหนีไปตามมิติต่างๆของ universe นะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่คริโตะก็ไปโผล่ที่หน้าผาแห่งหนึ่งนะครับแล้วจากนั้นการต่อสู้ของเจ้าซอมบี้ Dark Speakerman และพี่คริโตะเนี่ยก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองครับซึ่งนี่นะครับก็คือเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นใน EP ก่อนหน้านี้นะและใช่แล้วครับในวันนี้ผม guywalker ก็จะมา spoil บวกกับวิเคราะห์เจาะลึกฉากต่างๆนะครับในซีรีส์ซอมบี้ EP ที่ 32 นี้นะว่าเราได้อะไรกันมาบ้างครับซึ่งบอกเลยว่าใน EP นี้เนี่ยเราจะได้ลงไปยังฐานทัพของฝ่าย Cameraman กันนะซึ่งฐานทัพของพวกเขาเนี่ยอยู่ใต้มหาสมุทรลึกนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่เป็นอย่างมากเลยนะผมยังไม่เคยเห็นฐานทัพของฝ่ายพันธมิตรหรือว่าฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet ที่อยู่ใต้น้ำมาก่อนเลยนะครับแถมใน EP นี้เนี่ยเราก็จะได้เจอกับท่านหัวหน้าคล็อกแมนนะที่พี่แกหายไปนานมากๆเลยนะครับที่แท้ก็มาอยู่ยังฐานทัพของเหล่า Cameraman นั่นเองครับและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนคนละ1ไลค์นะครับให้กับคลิปนี้เพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการมานั่งปั่นคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เปิด EP มานะครับเนื้อหาจะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยนะหลังจากที่พี่คริโตเนี่ยได้ทะลุมิติไปยังจักรวาลต่างๆนะครับเพื่อหนีซอมบี้ Dark Speakerman นะจนสุดท้ายเนี่ยพี่คริโตก็ได้มาโผล่ยังหน้าผานะครับแล้วจากนั้นพี่แกก็ได้วางแผนล่อให้เจ้าซอมบี้ Dark Speakerman เนี่ยตกหน้าผาตุยเย่ลงไปเว้ยแล้วพอเจ้าซอมบี้มันทะลุประตูมิติออกมาเนี่ยมันก็ตกหน้าผาตามแผนของพี่คริโตไปจริงๆนะครับแต่ว่าเจ้าซอมบี้ Dark Speakerman เนี่ยมันก็ไม่พลาดท่า ง่ายๆเว้ยมันได้ยิงแขนกลของมันเนี่ยยึดหน้าผาตรงหน้าพี่คิริโตะเอาไว้นะทำให้มันไม่หล่นล่วงลงไปนะครับและพร้อมกันนั้นมันก็ได้เล็งปืนมายังพี่คิริโตะนะจากนั้นก็ปั้งใช่แล้วครับไอ้เจ้าซอมบี้เนี่ยมันได้ยิงมีดออกจากกระบอกปืนของมันเองพุ่งเข้าใส่พี่คิริโตะแบบ slow motion เว้ยพอพี่คิริโตะเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจไปนิดหนึ่งนะครับแล้วจากนั้นไอ้เจ้าซอมบี้ Dark Speakerman มันก็ได้รัวปืนเข้าใส่พี่คิริโตะแบบหาฝนเลยนะแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่พี่คิริโตะเนี่ยมีขวานของพี่ตัวละครลับเว้ยทำให้พี่แกสามารถปัดกระสุนของเจ้าซอมบี้ไปได้ทุกนัดนะครับแต่แล้วเนี่ยด้วยความที่เจ้าซอมบี้มันรัวกระสุนมาไม่หยุดไม่หย่อนนะทำให้พี่คิริโตะพลาดท่านะครับปัดกระสุนพลาดไปหนึ่งนัดทำให้มีดเนี่ยปักไปที่ต้นขาของพี่คิริโตะนะแล้วจากนั้นเนี่ยพอพี่คิริโตะพลาดถูกมีดปักขาไปแล้วใช่ไหมไอ้เจ้าซอมบี้ Dark Speakerman เนี่ยมันก็ได้โจมตีพี่คิริโตะด้วยโซ่ของมันนะครับแถมโดนเข้าเต็มๆอีกด้วยดังปักเลยนะทางด้านพี่คิริโตะที่โดนโซ่กระแทกไปเนี่ยก็กระเด็นมาไกลเลยนะครับถึงกับมึนเลยทีเดียวแล้วฉากถัดไปเนี่ยไอ้เจ้าซอมบี้ Dark Speakerman มันก็จะตามมาเก็บงานนะครับตามมาปาดแป้ดพี่คิริโตะนะแต่ว่าทางด้านพี่คิริโตะเนี่ยก็ได้ซัดไม้ดูดซ่วมตั้งเวลาระเบิดเข้าใส่เจ้าซอมบี้นะครับซึ่งมันก็สามารถปัดไม้ดูดซ่วมมันนั้นทิ้งไปได้เว้ยแล้วพอพี่คิริโตะเห็นแบบนั้นเนี่ยพี่แกจึงได้ซัดขวานของพี่ตัวละครลับเข้าใส่เจ้าซอมบี้แทนนะแต่ว่าเจ้าซอมบี้มันก็สามารถใช้แขนกลของมันเนี่ยรับขวานด้ามนั้นเอาไว้ได้เว้ยแต่สิ่งที่บอนนี่รับไม่ได้ก็คือเหลี่ยมของพี่คิริโตะนะใช่แล้วครับในฉากการปาขวานนี้เนี่ยพี่คิริโตะได้ปักไม้ดูดซ่วมตั้งเวลาระเบิดเอาไว้ที่ด้ามขวานด้วยเช่นกันนะแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ยินกับเสียงติดๆนะครับที่ดังมาจากไม้ดูดซ่วมแล้วก็ตุ้มทางเจ้าซอมบี้ที่โดนแรงระเบิดไปเนี่ยถึงกับ stun ไปชั่วขณะหนึ่งเลยนะแล้วขวานก็กระเด็นออกไปไกลนะครับแล้วในจังหวะนี้เองเนี่ยทางพี่คิริโตะก็เห็นโอกาสนะครับพี่แกได้วิ่งลอดใต้ขาของเจ้าซอมบี้ตัวนั้นจากนั้นก็กระโดดขึ้นขี่คอนะครับแล้วก็ดึงมีดที่ปักอยู่ที่หัวของมันเนี่ยเสียบเข้าไปกลางเบ้าหน้าของมันแทนนะซึ่งบอกเลยว่าพี่คิริโตะในจักรวาลนี้เนี่ยไหวพริบแม่งโคตรดีเป็นอย่างมากเลยแล้วจากนั้นเนี่ยพี่คิริโตะก็กระโดดลงไปที่ขวานของพี่แกนะครับและพร้อมกันนั้นพี่แกก็สังเกตเห็นประกายไฟแปลกๆอะไรบางอย่างบนขวานด้ามนั้นนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพี่คิริโตะก็ได้ทำอะไรบางอย่างกับขวานด้ามนั้นนะใช่แล้วครับพี่แกได้ทำการปาดแปดประตูมิติด้วยขวานของพี่ตัวละครลับเว้ยแล้วจากนั้นเนี่ยปลายทางของประตูมิติที่พี่แกได้ปาดแปดไปนะครับก็ได้ส่งพี่คิริโตะมายังชายหาดแห่งหนึ่งนะแต่ว่าทันใดนั้นเองเนี่ยประตูมิติข้างหลังพี่คิริโตะก็ฉายภาพของเจ้าหมออีกาขึ้นมาสงานนะครับซึ่งในฉากนี้เองเนี่ยพี่คิริโตะก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่แล้วเนี่ยภาพนั้นก็เลือนจางหายไปนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยมันก็มีก้อนกลมๆอะไรบางอย่างโผล่พ้นขึ้นมาจากน้ำทะเลนะครับมาหยุดอยู่ตรงหน้าของพี่คิริโตะนะและใช่แล้วครับไอ้กลมๆที่ว่านั้นก็คือยานพาหนะของเหล่า cameraman นั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นกับ cameraman ที่เปิดประตูออกมาจากลูกกลมๆลูกนั้นนะครับและไม่เพียงเท่านั้นนะครับพี่ cameraman คนนั้นยังได้เตรียมยานพาหนะ ลูกกลมๆลูกนั้นมาให้กับพี่คิโตะอีกลำหนึ่งด้วยนะซึ่งผมขอเรียกไอ้ลูกกลมๆลูกนี้ว่าเรือดำน้ำกันแล้วกันนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยทั้งพี่คาเมราแมนคนตะกี้และพี่คิโตะนะครับก็ได้ขี่เรือดำน้ำออกเดินทางสู่ทะเลลึกนะครับซึ่งพวกพี่แกเนี่ยก็เดินทางอยู่ได้ไม่นานนะจนในที่สุดเนี่ยเราก็จะได้เจอกับฐานทัพของเหล่าคาเมราแมนที่อยู่ใต้น้ำเว้ยบอกได้เลยว่าฐานทัพของพี่แกเนี่ยใหญ่โตมโหฬารเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพี่คิริโตะก็ได้ขี่เรือดำน้ำเข้ามาจอดในอาคารของฐานทัพนะครับก่อนที่พวกเขาจะดูดน้ำออกไปนะแล้วพอพี่คิริโตะออกมาจากเรือดำน้ำเนี่ยเราก็จะได้เจอกับตัวละครเหล่านี้นะครับน้องคาเมราวูเมนและท่านหัวหน้าคล็อกแมนนั่นเองซึ่งในจักรวาลซอมบี้นี่นะครับหากผมจำไม่ผิดนะนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกับตัวละครอย่างน้องคาเมล่าบูเมนนะครับส่วนท่านหัวหน้าคล็อกแมนเนี่ยเราเคยเจอกันไปแล้วนะครั้งล่าสุดที่เราได้เจอท่านหัวหน้าไปเนี่ยก็ใน EP ที่ 11 เลยนะแต่ว่าการเจอกันครั้งนั้นเนี่ยมันก็มีเจ้าซอมบี้มาขัดขวางซะก่อนนะครับและหลังจากนั้นท่านหัวหน้าคล็อกแมนก็หายสาบสูญไปเลยนะโผล่มาอีกครั้งนึงเนี่ยก็ใน EP ที่ 32 EP นี้เลยนะครับแล้วฉากถัดไปนะครับพอตัวละครทั้งหมดเขาเจอหน้ากันแล้วใช่ไหมทางพี่คิริโตะก็ได้ยื่นแฟลชไดรฟ์ให้กับน้องคาเมราบูเมนนะครับส่วนทางด้านน้องคาเมราบูเมนที่ได้แฟลชไดรฟ์มาแล้วเนี่ยเธอก็ได้เสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับแท็บเล็ตของเธอเองนะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการระแวดระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งหากมีเชื้อไวรัสในนั้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถแพร่พันธุ์ไปไหนได้นอกจากในแท็บเล็ตของเธอเท่านั้นนะซึ่งหากคุณผู้ชมยังจำกันได้นะครับในช่วงแรกๆของซีรีส์เนี่ยใน EP ที่พี่คิริโตะเนี่ยเข้าไปเอาปืน X18 ใช่ไหมพี่แกก็ได้หยิบแฟลชไดรฟ์อันนึงติดไม้ติดมือกลับมาฐานทัพด้วยนะครับแล้วพอพี่แกยื่นแฟลชไดรฟ์อันนั้นให้กับพี่ทีวีแมนผู้ทรยศนะแล้วจากนั้นเนี่ยไวรัสก็แพร่พันธุ์ไปทั่วฐานทัพของฝ่ายพันธมิตรทันทีเลย แล้วในฉากนี้เนี่ยพอน้องคาเมราวูเมนเสียบแฟลชไดรฟ์ไปในแท็บเล็ตแล้วใช่ไหมสิ่งที่โชว์ขึ้นมาตรงหน้าจอนะครับก็คือพิกัดอะไรบางอย่าง ซึ่งผมก็ได้นำตัวเลขพิกัดที่ขึ้นโชว์อยู่นี้เนี่ยไป search Google ให้กับคุณผู้ชมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตำแหน่งที่ผมได้มาจริงๆเนี่ยก็คือสถานที่แห่งหนึ่งนะครับกลางทะเลทรายเนวาดาใกล้กับ Area 51 ซึ่งเป็นฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ และเผื่อคุณผู้ชมบางคนเนี่ยยังไม่รู้จัก Area 51 นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับมันมีอยู่จริงบนโลกของเรานะครับซึ่งก็เป็นของประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีข่าวลือเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นข่าวลือมาหลายสิบปีแล้วแหละว่า Area 51 นี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่มีไว้ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวนะครับหรือว่าเป็นที่ที่เก็บข้อมูลต่างๆ หรืออุปกรณ์ต่างๆของมนุษย์ต่างดาวนั่นเองนะซึ่งจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยพื้นที่ Area 51 นะครับถูกควบคุมอย่างแน่นหนาบุคคลธรรมดาเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในฐานทัพแห่งนั้นได้อย่างแน่นอนนะครับกลับเข้ามาสู่เนื้อหาของเรากันต่อ นะมาพูดถึงพิกัดตำแหน่งที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์อันนี้กันหน่อยดีกว่านะซึ่งทีแรกเนี่ยจากคำพูดของพี่ทีวีแมนที่พี่แกได้อัดวิดีโอทิ้งเอาไว้ใช่ไหมผมก็เข้าใจไปนะครับว่าสิ่งที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์นั้นก็คือยาต้านเชื้อไวรัสซอมบี้นะแต่ที่ไหนได้เนี่ยมันคือพิกัดตำแหน่งที่ชี้ไปยังอะไรบางอย่างนะครับซึ่งอะไรบางอย่างที่ว่านั้นก็น่าจะเป็นแกนกลางของสสารมืดที่ทางพี่ทีวีแมนผู้ทรยศเนี่ยเป็นคนแอบซ่อนเอาไว้นะแถมพี่แกยังบอกอีกว่าไอ้แกนกลางนั้นเนี่ยสามารถรักษาเชื้อไวรัสซอมบี้ได้นั่นเองนะแต่ว่าทันใดนั่นเองเนี่ยไม่ทันที่ตัวละครต่างๆจะได้ปรึกษากันนะครับก็มีสัญญาณบุกรุกแจ้งเตือนดังไปทั่วตึกเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยน้องคาเมราวูแมนก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ติดตัวพี่คิริโตะมาด้วยเว้ยและใช่เลยครับวัตถุสิ่งนั้นเนี่ยมันก็คือเครื่องติดตามนั่นเองนะซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเป็นเครื่องติดตามของฝ่ายไหนนะครับแต่ว่าในฉากถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เจอกับเจ้าไททันไซเรนเว้ยที่มันเนี่ยกำลังเดินอยู่ในทะเลเลยนะแต่ใช่แล้วครับไอ้เครื่องติดตามอันเมื่อกี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นของเผ่าพันธุ์สปิเกอร์แมนนั่นเองครับแล้วจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่พี่คิริโตะของเรานะที่ณตอนนี้ Engineer Cameraman เนี่ยเขาได้ซ่อมแขนให้กับพี่คิริโตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเป็นแขนที่หล่อเท่เป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยภาพก็ตัดกลับมาที่ชายหาดอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยตัวละครที่โผล่ออกมานะครับก็คือเจ้าซอมบี้ไททันทีวีแมนนั่นเองซึ่งถามว่าเจ้าซอมบี้ไททันทีวีแมนเนี่ยมันมาสถานที่แห่งนี้ได้อย่างไรนะครับซึ่งผมคิดว่าสาเหตุที่เหล่าซอมบี้มันตามทางมาถูกนะครับก็น่าจะมาจากฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามาก่อนหน้านี้นะในฉากที่พี่ตัวละครลับเนี่ยได้เข้าต่อสู้กับเจ้าซอมบี้ดาร์คสปิเกอร์แมนนะครับในฉากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าซอมบี้ดาร์คสปิเกอร์แมนมันได้ฝังเครื่องติดตามเอาไว้บนขวานของพี่ตัวละครลับอีกด้วยนะซึ่งดูเหมือนว่าในฉากนั้นเนี่ยพี่แกก็ยังไม่รู้ตัวจริงๆนะครับและพอตัดกลับมาที่ฐานทัพของฝ่ายคาเมราแมนเนี่ยปรากฏว่าพี่คิริโตะได้นำขวานเล่มนั้นมายังฐานทัพด้วยใช่ไหมซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับว่าเครื่องติดตามของเหล่าซอมบี้ก็ยังติดอยู่บนขวานเล่มนั้นนะเรียกได้ว่าพี่คิริโตะเนี่ยพาศัตรูกลับมายังฐานทัพทั้งสองฝ่ายเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยหลังจากการปรากฏตัวของเจ้าซอมบี้ไททันทีวีแมนซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 32 ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับซีรีส์ซอมบี้ EP ที่ 32 นะครับ ซึ่งหากเราอิงจากภาพหน้าปกเนี่ย ดูเหมือนว่า EP ถัดไปนะครับ คู่ที่ต้องมาต่อสู้กันก็คือเจ้าไททันไซเลนและเจ้าซอมบี้ไททันทีวีแมนอย่างแน่นอนเลยนะ ส่วนทางด้านพี่คิโตะเนี่ย EP หน้าก็น่าจะต้องออกเดินทางอีกแล้วนะครับ ไปยังพื้นที่ Area 51 นะ ซึ่งจะดูเดือดเลือดพล่านขนาดไหนนั้น คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วในคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนผม guywalker หมดเวลาแล้วนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ